เอเอวันนี้ตุ้มมีสินค้ารุ่นใหม่ของซาเนลุสมาแนะนำนี่เลยสปอตไลท์โซลาร์เซลล์แล้วก็มีอีกนี่เลยโคมไฟถนนโซลาร์เซลล์
อืม โอ้ โหอยากเห็นแล้วอ่ะแกะกล่องกันเลยดีกว่า
ได้เลย
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold.
ที่ชอบนี่นะคือมีรีโมทสามารถทำงานได้ถึงสองระบบจะเปิดตลอดทั้งคืนก็ได้หรือจะจับความเคลื่อนไหวเปิดปิดเองอัตโนมัติตามความสว่างของแสงอาทิตย์เหมือนกับความปลอดภัยครับพอมืดปุ๊บเนี่ยบ้านติดเลยสว่างเหมือนมีคนเฝ้าบ้าน
โอ้โหเยี่ยมจริงๆ
โอ้โหถ้าจะครบพร้อมขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องรีรอแล้วครับสั่งกันเลยดีกว่าโคมไฟโซลาร์เซลล์ซาเนลุสง่ายๆรับแสงแดดตอนกลางวันให้แสงสว่างตอนกลางคืนมีความสุขมากมายค่าไฟศูนย์บาทติดตั้งง่ายราคาไม่แพงจัดส่งฟรีเปลี่ยนสินค้าใหม่ถ้ามีปัญหาภายในเจ็ดวันแถมรับประกันอีกหนึ่งปี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมินตุงแอมิเน่ก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ
และแล้วนะครับก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับนั่นคือ เอ็น บี เอ Playoffs ครับวันนี้มีการแข่งขันทั้งหมดสี่คู่นะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังขอบคุณทุกการติดตามเช่นเคยนะครับทุกวันทุกคืนเลยขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆเรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่าน เอ บี ซี และก็บ้านเราแน่นอนครับ True Vision กับ เอ็น บี เอ App ครับถ่ายทอดคู่เดียวกันเลยนะครับนั่นคือทีมอันดับสาม Golden State Warriors เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับหกอย่าง Denver Nuggets ครับ
สำหรับคู่นี้นะคะ เจอกันในฤดูกาลปกติเนี่ยเป็น Denver Nuggets ค่ะ ที่ชนะ สามต่อหนึ่ง นะคะ Golden State Warriors ในวันนี้ได้ Stephen Curry กลับมาลงสนามทำการแข่งขันแต่ Steve Kerr เนี่ยยังคงให้ลงเป็นตัวสำรองก่อนนะคะ และก็ใช้ Jordan Poole เป็นตัวจริงค่ะ เปิดเกมมาทั้ง สองทีมเนี่ยต่อสู้กันได้ดีมากนะคะ Golden State Warriors ได้ความแม่นวงนอกของ klay thompson ทำงานแต่หัววัน ในขณะที่ Denver Nuggets ค่ะได้วงในของนิโคลา jokic ที่ไม่มีใครเอาอยู่เลยนะคะ เวลาผ่านไปไม่นานเลยค่ะ Stephen Curry ก็ลงสนามนะคะทำให้เกมของ Warriors ไหลลื่นมากขึ้น ถือว่าเป็นเกมที่สูสีมากพอเข้าสู่ควอเตอร์ที่ สอง ในยามที่นิโคลา jokic ไปพักเนี่ย Denver Nuggets ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ Golden State Warriors ได้ Jordan Poole ค่ะที่วันนี้ผลงานร้อนแรงเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามทดแทน Stephen Curry ได้เป็นอย่างดี กดไปถึง สิบเจ็ด แต้มคนเดียวในช่วงครึ่งแรกนะคะ ยิง field goal เนี่ยไม่พลาดเลย Warriors ได้ run สิบห้าต่อ สอง พร้อมกับการยิง สาม ปิดครึ่งแรกของ Stephen Curry จบครึ่งแรกค่ะเป็น Golden State Warriors นำอยู่กว่า สิบเอ็ด แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลัง Denver Nuggets พยายามเกาะแต้มไปเรื่อยๆโดยการเน้นโจมตีวงในแต่เกมรับของ Golden State Warriors ค่ะก็รับมือกับนิโคลา jokic ได้เป็นอย่างดีนำโดยเดรมอนกรีนการถ่ายเทบอลต่างๆของ Warriors เนี่ยก็ทำได้ดีกว่านะคะทำให้มีโอกาสการยิงที่ดีกว่า โดยเฉพาะ Jordan Poole แถมยังมาเจอทั้ง Curry ทั้งเดรมอนกรีนเอง Golden State Warriors เนี่ยค่อยๆหนีห่างออกไปเรื่อยๆ กว่า ยี่สิบสอง แต้มพอเข้าสู่ควอเตอร์สุดท้ายค่ะ Denver Nuggets พยายามไล่ตามอย่างไรก็ไม่ทันแล้วนะคะเป็น
ไม่ทัน
Golden State Warriors เล่นไปครองเกมไปเอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะและผลงานของผู้เล่นในทีม Denver เกตได้นิโคลาโยคิช ยี่สิบห้า แต้ม สิบ rebound หก assist แต่วันนี้เนี่ยไม่ใช่ฟอร์ม เอ็ม วี พี ของเขาเลยค่ะ วิลบาร์ตัน ยี่สิบสี่ แต้ม หก rebound ห้า assist นี่ก็เต็มที่แล้วค่ะ Golden State Warriors ได้ jordan poole สามสิบ แต้ม สาม assist ยิง สาม คะแนนไป ห้า ลูก klay thompson สิบเก้า แต้ม สาม rebound สอง assist ยิง สาม คะแนนไป ห้า ลูกเช่นกันค่ะ จบเกม Golden State Warriors รักษาเกมในบ้านเอาชนะ Denver Nuggets ไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด ขึ้นนำซีรีส์ไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์
เมื่อพูดถึง Denver Nuggets นะครับทีมของพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ทีมนะครับที่ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ได้ ตั้งแต่ที่ทั้งทีมเนี่ยเข้ามาจอยลีก เอ็น บี เอ ไปได้ไกลที่สุดเนี่ยนั่นก็คือนัดชิงสายนะครับในปี สองพันเก้า ตอนนั้นเนี่ยนำโดยคาเมโลแอนโทนีนะครับชอนซี่บิลอัพแล้วก็ เจ อาร์ สมิธแล้วก็มาเป็นปี สองพันยี่สิบ ใน bubble ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับนักกีฬาที่มีประสบการณ์ระดับแชมป์ของทีมพวกเขานะครับนั่นคือบรินฟอร์ดซึ่งตัวของบรินฟอร์ดเนี่ยเขาคว้าแชมป์ได้ร่วมกับมิลวอกกี้บัคส์ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่ตัวของเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นตัวหลักนะครับเป็นนักกีฬาฐานะตัวสำรองพอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเบื้องต้นประสบการณ์ของทีมในภาพรวมทั้งหมดยังไงก็เป็นรอง Golden State Warrior เท่านั้นยังไม่พอนะครับด้วยอาการบาดเจ็บของเจมาลเมอร์รี่แล้วก็ไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์แบบนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้ระดับพรสวรรค์ของนักกีฬาที่มีเหลืออยู่ในทีมเนี่ยยังไงก็เป็นรอง Golden State Warrior ครับที่อยู่กันครบๆแบบนี้ ดังนั้นชัดเจนมากๆนะครับว่า Denver Nuggets เนี่ยยังไงก็ต้องพึ่งพรสวรรค์ในการเล่นของนิโคลาโยคิช เอ็ม วี พี ของพวกเขาเนี่ยแหละครับแล้วพอเปิดเกมมาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่านิโคลาโยคิชทำได้ดีมากๆนะครับทุกอย่างเนี่ยดูง่ายไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปปักวงในนะครับพลิกฮุกพลิกฮุกสบายๆเลยนะครับนี่คือเกมของนิโคลาโยคิชวิลบาร์ตันก็มีเกมที่ดีนะครับเหมือนจะเป็นการข้ามการยิงระยะกลางเรียกว่าตัวของเขาเนี่ยไม่หายไปจากเกมเลย ประกอบกับเจฟกรีนครับที่มีการยิง สาม คะแนนที่ดีตั้งแต่ต้นเกม เราก็คิดว่าเกมวันนี้เนี่ยสนุกแน่นอน แม้ว่าทาง Golden State Warriors จะได้ Stephen Curry กลับมาลงสนามทำการแข่งขันก็ตามนะครับแต่ทีมของพวกเขาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าวางแผนรับมือกับการกลับมาของ Stephen Curry ได้ดีแค่ไหน ในช่วง quarter แรกเนี่ยกดให้ Stephen Curry ไม่มีสักแต้มเลยนะครับเรียกว่าเปิดเกม Denver Nuggets เนี่ยต่อสู้กับ Golden State Warriors อย่างสนุกมากๆเลยนะครับแฟนๆบาสอย่างพวกเราก็คิดว่าโอ้โหวันนี้เนี่ยสูสีแน่นอนเลย แต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับเกมของ Denver Nuggets เนี่ยดีมากๆนะครับอยู่ในช่วงหนึ่ง quarter กับอีกครึ่งทางเท่านั้นเอง แต่หลังจากนั้นครับเหมือนทีมของพวกเขาเนี่ยตกอยู่ในภวังค์ของ jordan poole โชว์ครับเหมือนจะเป็นเจอการข้ามนะครับรัวๆเลยเจอการยิง สาม คะแนนยากๆก็ทำได้ jordan poole ครึ่งแรกเนี่ยยิง field goal ไม่พลาดเลยนะครับเหมือนกับทีม Denver Nuggets เนี่ยไม่ได้เตรียมตัวรับมือกับการเล่นของ jordan poole ลักษณะแบบนี้ พยายามจะทำเกมรับมือกับใส่ Stephen Curry ครับพอมาเจอ jordan poole ปุ๊บตกอยู่ในภวังค์ทำอะไรไม่ถูกเลย ประกอบกับการเล่นเกมรับของ Golden State Warrior นะครับใส่นิโคลาโยคิชเนี่ยพวกเขาทำได้ดีจริงๆนะครับตัวของนิโคลาโยคิชเนี่ยกว่าจะได้แต้มแต่ละแต้มเนี่ยยากและก็เหนื่อยมากๆนะครับปัญหาอีกหนึ่งอย่างของ Denver Nuggets ในเกมวันนี้นะครับนั่นคือปัจจัย X ของพวกเขาครับนั่นคือแอรอนกอร์ดอนเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามแอรอนกอร์ดอนต้องดีกว่านี้ครับนี่คือสิ่งที่ทาง Denver Nuggets เนี่ยเขาต้องแก้ไข ในส่วนของคนที่เหลือในทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างมอนเทมอริสนะครับโบนไฮแลนด์ rookie ทีเด็ดของทีม ทุกคนเลยครับคนที่ลงมาในสนามเนี่ยวันนี้เนี่ยเกมของพวกเขาไม่มีความโดดเด่น ไม่มีการที่จะเสริมการเล่นเกมบุกให้กับนิโคลา jokic ได้ มีเพียงแค่วิลบาร์ตันคนเดียวครับที่ยังคงอยู่กับเกม ถ้าเกิดพวกเขายังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาในจุดนี้ได้นะครับยังไม่มีใครเสริมการทำแต้มให้กับนิโคลา jokic ได้ ไม่มีการยิงวงนอกที่ดี แบบนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าซีรีส์นี้เนี่ยอาจจะยาว ไปไปมาๆอาจจะสั้นกว่าที่คิดก็เป็นได้นะครับถ้าเกิดแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ตก และหลายคนก็ถามเข้ามานะครับแล้วในเกมวันนี้เนี่ยตัวของฟาคูแคมพาโซเนี่ยเขาหายไปไหน นั่นเป็นเพราะว่าเกมสุดท้ายในฤดูกาลปกตินะครับที่ Denver Nuggets เจอกับ แอล เอ Lakers เนี่ยตัวของฟาคูแคมพาโซเนี่ยเขามีการฟาวล์รุนแรงระดับสองนะครับเป็น Flagrant ทู ไปผลักใส่ข้างหลังครับใส่เวนเอลลิงตันของ lakers ตัวของเวนเอลลิงตันนี่คือล้มลงไปเลยนะครับดีนะครับที่ไม่มีอาการบาดเจ็บหนักใดๆเกิดขึ้น ทางลีกเนี่ยมีการรีวิวนะครับแล้วก็ลงโทษใส่ฟากูแคมพาโซครับห้ามลงสนามทำการแข่งขันหนึ่งเกมทันที ซึ่งเกมนั้นเนี่ยก็คือเกมในวันนี้เนี่ยนะครับมูลค่าในการลงสนามของฟากูก็คือประมาณ สองหมื่น เหรียญแต่ในขณะเดียวกันนะครับตัวของเวนเอลลิงตันเนี่ยหลังจากที่เขาโดนกระทำแบบนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากจบเกมการแข่งขันก็มีการลงทวิตนะครับลงข้อความแต่เขาก็บอกว่าอย่าให้เจออีกนะเดี๋ยวเขาจะเอาคืนเลยทาง เอ็น บี เอ ก็ลงโทษกรณีนี้เช่นเดียวกันนะครับจะไปขู่แบบนี้เนี่ยไม่ได้นะครับโดนปรับไป สองหมื่น เหรียญเรียกว่าการกระทำของทั้งสองคนนี้เนี่ยไม่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับแฟนๆอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับและในส่วนของฟากูแคมพาโซนะครับสำหรับเกมหน้าเนี่ยเขาสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันช่วยทีม Denver Nuggets ได้ส่วนจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับหันไปดูในส่วนของ Golden State Warriors กันบ้างนะครับในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็น Playoff ครั้งแรกของพวกเขาเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ตั้งแต่ที่เควินดูแรนต์เนี่ยจากทีมไปตั้งแต่ที่ klay thompson มีอาการบาดเจ็บยาวเลยนะครับและบัดนี้พวกเขาก็กลับเข้าสู่ Playoff อีกครั้งหนึ่งครับด้วยประสบการณ์ระดับแชมป์ของผู้เล่นนะครับถึง ห้า คนนั่นคือ Stephen Curry นะครับ klay thompson เดรมอนกรีนอังเดรอิกูดาร่าและก็เควอนลูนี่ครับทั้ง ห้า คนนี้เนี่ยนะครับมีประสบการณ์ในการเล่น Playoff รวมๆกันแล้วเนี่ยกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ เกม และมากไปกว่านั้นนะครับในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเล่นร่วมกันครั้งแรกใน Playoff นะครับของ Stephen Curry klay thompson และก็เดรมอนกรีนในรอบ หนึ่งพันสามสิบแปด วัน ทั้งๆที่ในฤดูกาลปกตินี้เนี่ยนะครับพวกเขาทั้ง สาม คนนี้เนี่ยได้เล่นร่วมกันเพียงแค่ สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นนะครับเพื่อนๆอย่าลืม ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับใน Playoff เกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับที่มีการแข่งขัน เอ็น บี เอ Playoff ในฝั่งของ san francisco ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทีมเนี่ยใช้ชื่อว่า San Francisco Warrior ก่อนที่พวกเขาจะย้ายไปอยู่ที่โอ๊กแลนด์นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น Golden State Warrior ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับพวกเขากลับมาในฝั่งของ san francisco อีกครั้งหนึ่งนี่คือเกม Playoff แรกนะครับในฝั่ง san francisco ที่นานมากๆแล้วนะครับซึ่งข่าวดีในเกมวันนี้นะครับนั่นคือ Golden State Warrior เนี่ยเขาได้ตัวของ Stephen Curry กลับมาลงสนามทำการแข่งขันเจ้าตัวแล้วก็ทางทีมเนี่ยตกลงร่วมกันนะครับแล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่าเขาควรจะลงสนามในฐานะตัวสำรอง การลงสนามในฐานะตัวสำรองใน Playoff เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับของ Stephen Curry ก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบหก ก็เคยครั้งหนึ่งแล้วและครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นก็คือปี สองพันสิบแปด ที่เจอกับ New Orleans Pelicans ใน Playoff รอบสองเนี่ยแหละครับเวลาการแข่งขันเนี่ยผ่านไปครึ่งทางนะครับของ quarter แรก Stephen Curry ก็ลงสนามทำการแข่งขัน แต่การเล่นเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆบาสอย่างพวกเราทุกคนเนี่ยเห็นกันชัดเจนนะครับว่าการเล่นของเขาเนี่ยยังคงติดขัดไปหมดเลย การที่นักกีฬาคนหนึ่งเนี่ยนะครับกลับมาจากการบาดเจ็บยาวนะครับร่วมเดือนและต้องมาลงสนามทำการแข่งขันในเพลย์ออฟนะครับไม่ใช่ฤดูกาลปกติด้วย มันเป็นเรื่องยากมากๆนะครับแม้ว่าจะเป็น เอ็ม วี พี สอง สมัยก็ตามอย่าง stephen curry การยิงก็สั้นการข้ามก็ไม่ค่อยดี เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยดูติดขัดไปหมดเลยอย่างเห็นได้ชัด แต่เขาก็พยายามนะครับแม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ธันวาคมปี สองพันสิบสาม ที่ใน quarter แรกเนี่ยตัวของ stephen curry ไม่มีแม้แต่พยายามยิง field goal สักครั้งเดียวเลย นี่คือของหายากมากๆครับแต่พอเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยตัวของ stephen curry เองเนี่ยเขาก็พยายามนะครับมีการวิ่งตัดดึงตัวประกบพยายามยิง สาม คะแนนทุกอย่างค่อยๆมาเองครับวันนี้เนี่ยลงสนามทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นาที สี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับทำไปถึง สิบหก แต้ม การ assist การ rebound ทุกอย่างมีค่าให้กับ Golden State Warriors มหาศาลมากๆแล้วล่ะครับคู่หูของเขาอย่าง klay thompson ในเกมวันนี้นะครับจัด สาม คะแนนไปถึง ห้า ลูก การยิงต่างๆเข้าที่นะครับดูดีต่อเนื่องตั้งแต่ในช่วงท้ายฤดูกาลปกตินะครับแม้ว่าในวันนี้เนี่ยจะไม่สามารถทำถึง สามสิบ แต้ม สี่สิบ แต้มได้ก็ตาม แต่หลังจากจบเกมการแข่งขันตัวของเขาก็บอกนะครับว่าเขารู้สึก happy กับ moment นี้มากๆเขารอมานานครับการที่จะได้กลับเข้ามาแข่งขันในเพลย์ออฟแบบนี้ ภาพเก่าๆเนี่ยที่มันอยู่ในหัวของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเตียงเตรียมตัวผ่าตัดการฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บ ทุกอย่างมันเข้ามาอยู่ในหัวเขาหมดเลย เขาบอกว่าการที่เขาลงสนามทำการแข่งขันได้แบบนี้เนี่ยนี่คือ moment ที่แบบสุดยอดมากๆแล้วสำหรับตัวเขาในตอนนี้ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับไฮไลท์ของเกมวันนี้เนี่ยยังไงก็ต้องยกให้กับ jordan poole โชว์จริงๆนะครับการเล่นของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการข้ามที่รวดเร็วมากๆเลยวันนี้ทดแทนการลงสนามของ stephen curry ได้แบบหมดจดเหลือเกิน เขาเล่นงานออสตินริเวอร์นะครับโอ้โหเรียกว่าปวดหัวมากๆก้าวแรกเนี่ยปื๊ดเดียวข้ามถึงห่วงเลยการยิง สาม คะแนนไกลๆก็ทำได้step back เหล่านี้นี่คือการเล่นที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ มีเทคโนโลยีที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับที่เรียกว่า Profit X เขามีการประเมินออกมาแล้วนะครับว่า jordan poole เนี่ยเล่นเกินสัญญาของตัวเองมหาศาลมากๆนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยสัญญาของ jordan poole ยังคงเป็นสัญญาของ rookie อยู่ที่ประมาณ สอง ล้านนิดๆเท่านั้นเอง แต่การเล่นเนี่ยพุ่งปรี๊ขึ้นไปอยู่ที่ระดับ ยี่สิบห้า กว่าล้านเหรียญแล้วนะครับนั่นหมายความว่าผลงานของเขาเนี่ยมีค่ากว่าสัญญาที่ตัวเองรับอยู่เนี่ยร่วม ยี่สิบสาม ล้านเลยนะครับจบฤดูกาลนี้เนี่ยเตรียมตัวต่อสัญญากับทีมได้ เรามาติดตามชมกันดีกว่าว่าสัญญาของ jordan poole หลังจากฤดูกาลนี้เนี่ยจะมีมูลค่าเท่าไหร่ครับนี่น่าสนใจเหลือเกิน แต่ส่วนตัวเชื่อว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านแน่นอนครับและด้วยผลงานที่ร้อนแรงเหลือเกินนะครับวันนี้ของ jordan poole ที่สามารถทำระดับ สามสิบ แต้มได้ในเกมเปิดตัวเพลย์ออฟเกมแรกในชีวิตแบบนี้ทำให้เขาสามารถทำแต้มเทียบเท่ากับมิชริชมอนด์นะครับตำนานของทีมในอดีตได้ เป็นรองแค่คนเดียวเท่านั้นเองนั่นคือวิลแชมเบอร์เลนเป็นรองแค่วิลแชมเบอร์เลนนี่ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับเพราะว่าวิลแชมเบอร์เลนนี่คือระดับตำนานเทพจริงๆเลยแอนดรูว์วิกกินส์ในเกมวันนี้เนี่ยแม้ว่าผลงานของเขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นร้อนแรงปรูดปราดอะไรขนาดนั้น แต่ถือว่าเล่นได้ดีมีเกมที่ดีครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการข้ามโจมตีเก็บฟาวล์แต้มจากจุดโทษช่วย rebound ช่วยเกมรับ ไม่มีหายไปจากเกมเลยนะครับในเกมวันนี้ต้องชื่นชมการเล่นของแอนดรูว์วิกกินส์ด้วย ถ้าเกิดเขายังคงมีการเล่นที่ดีแบบนี้ต่อเนื่องเนี่ย Golden State Warriors น่ากลัวจริงๆครับและสุดท้ายสิ่งที่ต้องชื่นชมมากๆนะครับนั่นคือการเล่นเกมรับโดยเฉพาะฮีโร่ปิดทองหลังพระอย่างเดรมอนด์กรีนเนี่ยแหละครับ ในเกมวันนี้เนี่ยเราเห็นกันชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดเกมมาเลยเนี่ย Golden State Warriors เนี่ยดาหน้าสลับกันใส่ตัวของนิโคลา jokic นะครับเล่นเกมรับใส่ไม่ว่าจะเป็นเดรมอนกรีนเองลูนี่หรือจะเป็นอังเดรกูดาล่าเนเมนยาเบียลีซาบางจังหวะนี้มีแกรี่เพตัน the Second เข้ามาช่วยรุมด้วย เรียกว่าทุกคนของ Golden State Warriors นะครับอยู่ในแผนอยู่ในงานของตัวเองมากสตีฟเคอร์เนี่ยวางงานมาดีจริงๆ แต่สุดท้ายเป็นเดรมอนกรีนเนี่ยแหละครับที่เล่นเกมรับใส่นิโคลา jokic ได้ดีที่สุด และก็ดีเกินที่คาดมากๆนะครับเพราะในฤดูกาลปกติที่ Golden State Warriors เป็นรองนะครับพวกเขาแพ้ Denver Nuggets สามต่อหนึ่ง ในช่วงนั้นเนี่ยไม่มีเดรมอนกรีนอยู่ในสนาม พอเข้า Playoff ปุ๊บได้เดรมอนกรีนกลับมาชนกับนิโคลา jokic เนี่ยเราเห็นความแตกต่างชัดเจนมากๆเลยและที่น่าสนใจในวันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆ บางช่วงเนี่ยสตีฟเคอร์เขามี line-up ใหม่ครับ เรียกว่า โอ้โห เป็น death lineup ชุดใหม่ก็ว่าได้นะครับ นั่นคือ stephen curry นะครับ klay thompson jordan poole แอนดรูว์วิกกินส์และก็เดรมอนกรีนเป็นชุดที่เรียกว่า small ball ชุดใหม่จริงๆครับ เร็ว แรง เฉียบคม เกมรับก็ได้ rebound ก็มี น่ากลัวมาก ๆ นะครับ ตอนนี้เนี่ยขอตั้งชื่อว่า Splash Trio Death Lineup แล้วกันครับ โอ้โห เป็นยังไงครับชุดนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Denver Nuggets เนี่ยจะรับมือกับ Death Lineup ชุดนี้ยังไงนะครับ Splash Trio Death Lineup ครับ โอ้โห น่ากลัวเหลือเกิน และในเกมวันนี้นะครับ หลายต่อหลายคนก็ถามเข้ามาพอเห็นในเกมการถ่ายทอดสดเนี่ยแฟนๆในสนามเขาใส่เสื้อยืดที่ทางทีมเนี่ยเขาแจกก่อนเกมการแข่งขันนะครับจะเขียนว่า Go Blood คำว่า Go Blood เนี่ยนะครับทางทีมเนี่ยใช้เป็นสโลแกนในการแข่งขัน Playoff นะครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจแฟนๆที่เพิ่งมาติดตามบาส เอ็น บี เอ เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ทราบนะครับว่าพอเข้าสู่ Playoff ไปปุ๊บเนี่ยแต่ละทีมเขาจะมีสโลแกนแบบนี้นะครับซึ่ง Golden State Warriors ในปีนี้เนี่ยก็เลือกใช้คำว่า Go Blood มันอาจจะเป็นคำล้อเลียนพ้องเสียงนะครับกับคำว่า Cold Blood ที่แปลว่าเลือดเย็นเนี่ยแหละ แต่คำว่า Go เนี่ยพอดูวิดีโอที่เขา present ชื่อนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ยส่วนตัวก็มองว่า Go ในที่นี้เนี่ยทางทีมเนี่ยเปรียบเทียบกับการคว้าแชมป์ครับเพราะว่าถ้วยแชมป์เนี่ยเป็นเป็นถ้วยสีทองเคลือบด้วยทอง ยี่สิบสี่ เค มูลค่าถ้วยเนี่ยประมาณ หมื่นสามพัน เหรียญนะครับ Larry O'Brien Trophy เนี่ยหรือประมาณ สี่แสน กว่าบาท ซึ่งทีมของพวกเขาเนี่ยเต็มไปด้วยนักกีฬาที่คว้าแชมป์นะครับเลือดแชมป์เนี่ย ดี เอ็น เอ แชมป์เนี่ยมันอยู่ในสายเลือดมากๆเลย Go แบบเป็นสีทองเลย ดังนั้นครับการต่อสู้ในฤดูกาลนี้ของพวกเขาเนี่ยคือการต่อสู้เพื่อการคว้าแชมป์เท่านั้น แม้ว่าหลายต่อหลายคนครับสื่อหรือว่าแฟนๆเนี่ยอาจจะไม่คิดนะครับว่า Golden State Warriors จะผ่าน Phoenix Suns ไปได้ หรือจะคว้าแชมป์ได้ แต่พวกเขาครับเชื่อ พวกเขาเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้ จะทำได้หรือเปล่าเนี่ยเราต้องมาติดตามชมกันต่อ แต่คำว่า Go Blood เนี่ยเป็นสโลแกนนะครับเหมือนเป็นการรวมพลังของแฟนๆทุกคนทั้งโลกเลยครับแฟน Golden State Warriors ทั้งโลกมาช่วยกันเชียร์มาช่วยกันชม และที่สำคัญครับสามารถขายของเป็นที่ระลึกได้ครับโอ้โหเพียบเลยคำว่า Go Blood เนี่ยในส่วนของการคว้าแชมป์เนี่ยนะครับยังคงต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ครับแฟนๆอย่างพวกเราต้องติดตามชมกันต่อ แต่ในเกมวันนี้เกมหนึ่งเนี่ยถือว่า Golden State Warriors ทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับเกมสองครับเป็นเช้าวันอังคารนะครับเก้าโมงเพื่อนๆห้ามพลาดครับ
โอ้โห เพลย์ออฟเพิ่งเกมแรกเท่านั้นเองนะคะ มันๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ เราไปชมคู่ที่เหลือในวันนี้กันค่ะ ยูทาห์แจ๊สบุกไปเอาชนะดัลลัสแมฟเวริกส์ เก้าสิบเก้า ต่อ เก้าสิบสาม ขึ้นนำซีรีส์ หนึ่ง ต่อ ศูนย์ โดโนวันมิเชลร้อนแรงขึ้นหลังค่ะนำทีมชนะไปได้ ลูก้าดอนชิกเนี่ยไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้นะคะ เจ็บที่น่องซ้าย มินเนโซตาทิมเบอร์วูฟก็ร้อนแรงเหลือเกินค่ะบุกไปเอาชนะเมมฟิสกริซลี่คาบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด อดีต draft อันดับหนึ่งทั้งสองคนอย่างเจ้าแคทแล้วก็แอนท์แมนเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมขึ้นนำซีรีส์ไปก่อน หนึ่งต่อ ศูนย์ ปิดท้ายกันที่ฟิลาเดลเฟียเซเว่นซิกเซอร์โชว์ความเหนืออัดโทรอนโตแรปเตอร์สย้ำ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไทริสแม็กซี่กด สามสิบแปด แต้มในการเป็นตัวจริงเกมแรกในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟขึ้นนำซีรีส์ หนึ่งต่อ ศูนย์ ปัญหาของ Raptors ก็คืออาการบาดเจ็บของสกอตตี้บาร์นที่ข้อเท้านี่แหละค่ะที่ดูว่าเกมหน้าไม่น่าจะเล่นไหวเลยเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะความรู้สึกของเพื่อนๆในการชมเพลย์ออฟวันแรกค่ะแต่ละทีมเนี่ยจัดเต็มกันทุกๆนาทีที่ได้มีโอกาสลงสนามทำการแข่งขันเลยนะคะเพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของ
จริงครับ
Golden State Warriors ในวันนี้ค่ะคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะท้ายสุดนี้ค่ะไม่พลาดคลิปสนุกๆนะคะที่เต็มไปด้วยข้อมูลและก็ข่าวสารรวมไปถึงสถิติอย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ เอ็น บี เอ คือดีเดย์ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ